เป็นรถสินค้า 601 นะครับ ชุมทางบางซื่อบ้านใหม่ บางวันยาวบางวันสั้นนะครับ 402 กำลังมานะครับถ้าเจอลุงคนนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ประจันหน้ากัน ถ้าไม่เจอคือรอด ถ้าเจอเดี๋ยวรู้เรื่อง นะครับ มันไม่มาหรอกเชื่อผม ถ้ามันมาปล่อยมันนะครับ เราจะแกล้งทำเป็นเมินไม่สนใจนะครับให้มันสาดน้ำไปเลยผมไม่กลัว นะครับ เปลี่ยนจากความแค้นมาเป็นความที่เผชิญหน้ากับมันดีกว่า นะครับ คนเราเกิดมาทุกคนเนี่ย ไม่มีใครหรอกครับที่อยากเป็นศัตรู แต่บางทีไอ้คนพวกนั้นมันก็มาหาเรื่องเราก่อนถูกไหมครับ อย่างไอ้ลุงคนนั้นแหละมันมาหาเรื่องผมก่อน เดี๋ยววันเนี้ย เดี๋ยวจะเอาคืนให้หนัก นะครับ ผมไม่สนว่ามันเป็นใครหรอกนะครับขอไม่เอ่ยชื่อเพราะผมไม่รู้จักชื่อมัน นะครับ ก็รถที่จะผ่านตรงที่เกิดเหตุเนี่ยต้องค่อยๆมานะครับ เพราะว่าเร็วไม่ได้เพิ่งซ่อมเสร็จเนาะ อาจจะต้องค่อยๆผ่านแล้วก็พอผ่านไปสักสัปดาห์หนึ่งก็ค่อยทำความเร็วได้ปกติ นะครับ ก็ 601 ก็ได้อัลสตอม 4225 มาทางขบวนนะครับ โอเคกำลังมานะครับ ไอ้ลุงคนนั้นมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะเผชิญหน้ากับมัน นะครับ ไม่เป็นถ้ามันไม่มาก็รอดปล่อย นะครับผมจะคอยสังเกตดู นะครับ โอเค 402 กำลังมานะครับอาจจะไปเสียเวลาเพิ่มตรงนั้นนิดนึงนะครับเพราะว่าต้องค่อยๆผ่านเนาะตรงที่เกิดเหตุเมื่อวานเนี่ย นะครับ กว่าจะกู้ได้กว่าจะเปิดทางได้เนี่ย นะครับนานพอสมควร ทำกันทั้งคืนนะครับกว่าที่จะกู้ อะไรอีกอะเยอะแยะ นะครับ 112ก็เสียเวลามาเยอะเหมือนกัน นะครับ ตอนเป็น107ไปถึงตอนบ่ายโมง 44 นาทีอะนะครับ แล้วออกจากเด่นชัยบ่าย 2ออกจากเด่นชัยตอนเป็น112เนี่ยนะครับ ออกจากเด่นชัยตอนบ่าย 2:28 102 52เนี่ยยังไม่ทราบชะตากรรม1410ด้วย นะครับ น่าจะเสียเวลากันน่าดู นะครับช้าแหลกนะครับ วันนี้สายเหนือเนี่ยทุกขบวนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถโดยสารก็ดีรถสินค้าก็ดีเนี่ยนะครับช้าแหลกหมดเลย โอเคเดี๋ยวเรามาเผชิญหน้ากัน นะครับ วันนี้ถือว่าของแถมให้เนี่ยนะครับมีขบวน401ที่ถ่ายไปแล้วเมื่อเช้า แล้วก็402 2018นะครับ102ด้วยเป็นของแถมนะครับ นอกนั้นถ่ายอยู่แล้วมา พร้อมประจันหน้าครับมา เราเป็นผู้ชายอย่าไปกลัวครับไม่ใช่ลูกตุ๊ด มันจะถือถุงสีดำไม่ก็ถุงสีอื่นนะครับไอ้ลุงคนเนี้ย สังเกตง่ายๆ ถ้าใครดูช่องผมเนี่ยที่เคยมาถ่ายคลิปนะที่ผมเคยมาถ่ายคลิปจะเห็น นะครับมาพร้อมประจันหน้ามา ถ้ามันไม่มาคือรอดถ้ามาเดี๋ยวเจอกัน
ที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีชุมแสงก่อนออกจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาและลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาทางที่ 1ขณะนี้เป็นขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวล่องขบวนที่ 402 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีพิษณุโลกปลายทางสถานีลพบุรี ผู้โดยสารที่ตรวจสอบกระเป๋าโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วจึงจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
โอเค มันไม่มานะครับ
ขบวนรถเที่ยวนี้ได้ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วขบวนรับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมแสง
โอเค ถือว่ารอด
สถานีชุมแสงไปที่ปากน้ำโพ
ดูสองฝั่งแล้วนะครับไม่มี
สถานีประมาณเวลา
โอเค ออกไปแล้วนะครับ402มันไม่มาครับรอด ตอนนี้รถสินค้า 601 ครับ ชุมทางบางซื่อบ้านใหม่ ก็ ขบวนนี้เนี่ย แต่ก่อนมันก็มีอยู่แล้วแหละในสายเหนือ แต่ตอนนั้นมันเป็นตู้ปตยมั้งถ้าผิดขออภัยนะครับ ปัจจุบันก็เป็นคอนเทนเนอร์ไปแล้วนะครับ โอเค ถือว่าไอ้ลุงคนนั้นไม่มานะครับ แต่กลางคืนนี่แหละที่ผมจะหวั่นใจ ไม่เป็นไร ไม่ต้องไปหวั่นใจกับมัน อย่าไปกลัวนะครับ เจอเมื่อไหร่พุ่งเข้าเมื่อนั้น แต่ต้องอยู่ให้นิ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยด่า เดี๋ยวเราค่อยจัดการมันทีหลัง ตอนนี้ผมไม่เห็นมันนะครับ โอเค มันไม่มา โอเค สวยงามทั้งสองขบวนเลย 402 601